สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็พบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะกับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะตรงกับวันเสาร์ที่สิบห้านะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะก็สัปดาห์ที่แล้วนะคะห่างหายไปหนึ่งสัปดาห์นะคะเพราะว่าติดภารกิจนะคะก็สัปดาห์นี้นะคะมาลงคลิปบอนสีสวยๆนะคะให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรรกันอีกเช่นเคยนะคะโดยราคาเริ่มต้นที่หลักสิบนะคะวันนี้นะคะจนไปถึงหลักร้อยหลักร้อยห้าสิบพูดได้เลยว่าวันนี้นะคะบอนในคลิปต้นที่แพงสุดคือสองร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะเนาะมีทั้งบอนป้ายบอนด่างบอนเก่านะคะสวยๆบอนกัดสีนะคะวันนี้ดูให้ดูคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวฝ้ายจะขออนุญาตถ่ายแผ่นกล้องอ่าให้ท่านผู้ชมชมก่อนนะคะว่าเอ๊ะวันนี้น้องฝ้ายมีอะไรมาแบ่งปันนะ จะมีทั้งต้นอ่าส่วนใหญ่จะอยู่ในกระถางห้ากระถางหกนะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีฟอร์มแม่พันธุ์ด้วยเป็นฟอร์มกอเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะบอกแล้วว่าในคลิปนี้นะคะแพงสุดคือสองร้อยนะคะเนาะเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบจะมีต้นอะไรกันบ้างราคาเท่าไหร่นะคะอยากให้ท่านผู้ชมติดตามชมนะท่านผู้ชมค่ะเนาะเดี๋ยวฝ้ายจะเริ่มอาจากตรงกลางก่อนละกันนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวนี้เนาะ นี่ค่ะ อ่ะถ้าใครสนใจนะคะโทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะหรือถ้าใครอยากแอดไลน์นะคะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะท่านผู้ชมค่ะมีปลายทางทั่วประเทศค่าส่งเหมือนเดิมห้าสิบบาทเหมาๆแต่ถ้าท่านผู้ชมซื้อครบห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีแบบไปรษณีย์นะคะแบบตะกร้านะคะส่งให้แบบตะกร้าเลยในรอบส่งวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชมคะฝ้ายเชื่อว่าอ่าช่วงนี้นะคะไม้หลายๆท่านน่าจะสวยงามมากละไม้โดยเฉพาะไม้นอกตู้นะคะเพราะตอนนี้ไม้นอกตู้บ้านฝ้ายก็คือฟูฟ่องละอองฟี่มากเลยนะคะสวยสวยจับใจจริงๆนะคะเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะน้องชื่อว่าเทพเทวฤทธิ์ค่ะตัวนี้อยู่ในกระถางห้าค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ป้ายโหดๆเหมือนไปโกรธใครมาค่ะท่านผู้ชมค่ะป้ายโหดๆเหมือนไปโกรธใครมาค่ะตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเทพเทวฤทธิ์นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ อ่าไซส์นี้กระถางนี้มีแค่ต้นเดียวนะคะเพราะว่าเพื่อนเขายังไม่ค่อยยังไม่ค่อยงามเนาะอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวนี้นะคะใครสนใจนะคะอยากจับจองไปเป็นเจ้าของก็ตัวนี้ป้ายแดงๆสวยๆเลยค่ะเทพเทวฤทธิ์นะคะ อ่าเดี๋ยวยังอยู่กันที่ไม้ป้ายแดงค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าเปิดตัวนี้ให้ก่อนนะคะเป็นไม้หลักสิบนะตัวนี้น้องอยู่ในกระถางสี่ค่ะไฟยังไม่ได้อัพเนาะมีสองสายพันธุ์นะคะมีชายชนป้ายแบบ โหดๆเหมือนไปโกรธใครมาท่านผู้ชมนะคะปลูกคู่ไปกับนพเก้านะคะถึงน้องจะมีสองใบแต่น้องก็คือความสวยความจึ้งนะคะด่างเหลืองแบบนี้เลยค่ะกระถางนี้นะคะอยู่ที่เก้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมเก้าสิบบาทนะคะบอกแล้วว่าเราเริ่มต้นจากหลักสิบ สวยมากเลยท่านผู้ชมค่ะ ตัวนี้นะคะน้องอยู่ในกระถางห้าค่ะท่านผู้ชม ชายชนกับกระบี่ในร้อยค่ะ ชายชนกับกระบี่ในร้อยตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็แดงแดงเข้มเหมือนกันนะคะ สีเนาะแดงเข้มมากเลยนะคะ สวยมากเลย อ่าวันนี้มีเยอะท่านผู้ชมขาค่อยๆเลือกกันเนาะหรือใครจะโทรมาจองก่อนนะก็ได้นะโอ้น้องฝ้ายพี่ชอบต้นนี้ค่ะโทรจองก่อนนะน้องฝ้ายได้เลยตัวนี้ค่ะเท้าหิรัญพนาศูนย์ค่ะท่านผู้ชมตัวนี้น้องพิเศษนะน้องมีแม่ตรงกลางหนึ่งต้นนะคะแล้วลูกอะค่ะออกมาประมาณ สามหน่อท่านผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลในกระถางเนี้ยมีสี่ต้นนะคะมีสี่ต้นถึงน้องจะฟอร์มไม่สูงมากแต่น้องคือเตรียมพร้อมเป็นฟอร์มกอแล้วนะคะตัวนี้ เนาะเนื่องจากเขาผ่านหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าอะไรมาแล้วนะคะเข้าสู่หน้าฝนเนาะ ก็คือหน่อก็แทงขึ้นมาแล้วทีนี้นะคะสรุปแล้วในกระถางเนี้ยค่ะลูกค้าจะได้ไปเอ่อสี่ต้นเอ้ยทั้งหมดสี่ต้นค่ะสองต้นอ่าค่อนข้างที่จะโตหน่อยกับสองต้นน้อยๆนะคะเนาะตัวนี้นะคะเท้าหิรัญพนาศูนย์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะท่านผู้ชมค่ะ ยังอยู่กันที่ไม้ป้ายเหมือนเดิมนะคะตัวนี้คือนางรากสดเทวีค่ะ นางรากสดเทวีนะคะใครรอไม้กัดสีไม้ด่างก็มีนะคะวันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะตัวนี้ค่ะปลูกสองต้นคู่แบบนี้เลยค่ะนางรากสดเทวีมีต้นเดียวนะคะเหลืออยู่ต้นเดียวเองนะตอนนี้ ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ลูกค้าซื้อครบห้าร้อยอะค่ะ จะได้ส่งฟรีนะคะแล้วก็ส่งแบบตะกร้าแบบบึ้มๆมาให้อยู่แล้วนะเพราะว่าไม้ฝ้ายก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกระถางห้าขึ้นไปนะคะกระถางห้ากระถางหกขึ้นไปเนาะตัวนี้น้องคือมหาพลนะคะน้องเป็นบอนเก่านะหน้าก็จะกัดสีแบบนี้ค่ะเขาจะคล้ายๆสีบุรีรัมย์นะคะหลายๆท่านอ่าใครจำสีบุรีรัมย์ได้ไหมคะก็ใบเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะสีบุรีรัมย์แต่อันนี้คือมหาพลนะคะก็จะกัดสีขาวๆเรื่อๆริบๆแบบนี้นะคะระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาค่ะยังอยู่กันที่อสงไขยนะคะบอนตัวนี้กัดหน้าชมพูนะคะขายดีมากๆตัวนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ราคานะคะในวันนี้เนาะสี่ราคาด้วยกันค่ะกระถางแรกค่ะลูกค้า ก็หน้าชมพูนะคะตัวนี้น้องยังไม่มีหน่อนะอยู่ในกระถางห้าตัวนี้ไฟให้ไปที่หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ มีกระถางเดียวนะคะสำหรับหนึ่งร้อยสิบบาท หนึ่งร้อยสิบบาท ต่อไปค่ะ น้องก็มีต้นเดี่ยวเหมือนกันลูกค้าแต่ว่าฟอร์มน้องก็คือจะ ฟอร์มน้องจะงามกว่า ต้นร้อยสิบลูกค้านะคะร้อยสิบ อันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นี่ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทลูกค้ามีสองกระถางนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทมีสองกระถาง อีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ น้องวิลูกค้าสวยจังเลย สวยมาก อันนี้นะคะ น้องมีหน่อมาแล้วค่ะ หน่อขึ้นมาแล้ว ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ วันนี้มีเพลงมาฝากอ่าท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝ้ายก็ กำลังติดเพลงนี้มากๆเลยอ่ะ แบบว่า ฟังทุกวันร้องทุกวันนะคะ วันนี้ก็เนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูบอนสีจะเบื่อ ฟังเสียงฝ้ายจะได้ไม่เบื่อนะ ฟังเสียงฝ้ายร้องเพลงนะคะ อ่ะเดี๋ยว ชื่อว่าเออเพลงอะไรนะฝ้ายลืม อ่ะแต่ว่าร้องอย่างนี้ค่ะ ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า นะคะ เพลงนี้นี่กำลังฮิตเลย โดยเฉพาะท่าเต้นฝ้ายนี่แบบอาบน้ำก็ฟังทุกวันนะคะ เต้นตามทุกวันเลยนะคะ เพลงนี้ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมนะคะ ยังเหลืออีกเยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่อยๆดูเนาะ แต่ถ้าชอบต้นไหนเป็นพิเศษก็โทรมาจับจองไว้ก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด ค่ะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะท่านผู้ชม เบอร์ที่โทรติดแอดไลน์ไม่ได้ ส่วนเบอร์ที่แอดไลน์ได้โทรไม่ติดนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าพระโมคคัลลานะค่ะ ตัวนี้อยู่ในกระถางห้าค่ะ แต่ว่าความหน่อของเขานี่ล้นไปแล้วค่ะท่านผู้ชม มีต้นแม่ใหญ่ๆหนึ่งต้นค่ะ แล้วออกหน่อมาทั้งหมดสาม สามหน่อ สามต้น ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช่หน่อเขาหรือเปล่านะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลลูกค้าจะได้ไปสี่ต้นในกระถาง ตัวนี้พระโมคคัลลานะค่ะ เป็นบอนมีแข้งเนาะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะลูกค้า กัดสีสวยๆเลยค่ะ พระโมคคัลลานะนะคะ ตัวนี้สุดแขนกันเลยทีเดียว สวยงาม สวยงามนะคะ โห สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ต่อมาค่ะ ภูมิเทพบุตร ตัวนี้นะคะ เป็นบอนใบหนาลูกค้าแล้วกัดสีเนาะ เขาจะกัดสีแบบโทนเดียวกับพวกพานทะเลนะคะ แต่ตัวนี้เป็นภูมิเทพบุตรนะคะ ก้านแข็งใบหนา ความพิเศษของกระถางนี้ค่ะ น้องมีทั้งหมดสามหน่อลูกค้า กำลังจะขึ้นหน่อที่สี่เล็กๆนะคะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลเลย ในกระถางเนี้ยลูกค้าได้ไปไม่ต่ำกว่าสี่ต้นนะคะ ภูมิเทพบุตร นะคะ ภูมิเทพบุตรกระถางนี้มีแค่กระถางเดียวนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า บอกแล้วนะคะว่าเพลงนี้ติดหูจริงๆนะคะท่านผู้ชม ไฟก็ร้องทั้ง ร้องแบบ เปิดทุกวันนะคะ ต่อไปค่ะท่านผู้ชม อันนี้คืออุสามณีค่ะ วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางและความพิเศษของเขานะคะ ก็พิเศษเฉพาะตัวเลยนะคะ แต่ละกระถางเนาะอ่ะแพลนกล้องไกลๆให้แบบนี้ต้นนี้จะต่ำกว่าหน่อยนะคะ เนาะแต่มีอายุแล้วทั้งคู่ค่ะ ต้นนี้จะต่ำฟอร์มต่ำกว่าหน่อยลูกค้าลองตัดสินใจดูนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะมีทั้งหมด สองหน่อค่ะ จะได้ไปสามต้นในกระถางนะคะสามต้นในกระถาง ต้นนี้นะคะฝ้ายให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท แต่ตัวนี้นะคะมีหนึ่งหน่อนะคะ แต่ว่าเขากำลังฟอร์มเขาใหญ่เนาะแล้วกำลังกัดสีแบบนี้ ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อุสามณีค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะม้าเฉียว ม้าเฉียวกระถางห้านะคะ เขามีหน่อ แล้วหนึ่งหน่อค่ะ แต่ใบตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่มีผลนะลูกค้า ไม้แข็งแรงนะคะ มีหน่อแล้วหนึ่งหน่อ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ม้าเฉียวนะคะ ม้าเฉียว ตัวนี้สีปราดค่ะ สีปราด ตัวนี้น้องมีหนึ่งหน่อนะคะ แล้วก็แถมต้นในนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรต้องไปดูตอนโตนะคะ แต่เป็นไม้เก่าเนาะ อ่ะสีปาดหนึ่งร้อยบาทกำลังกัดหน้าชมพูเม็ดแดงนะคะ เป็นบอนที่แบบ แข็งแรงแล้วมีเสน่ห์นะคะ เพราะใบน้องเขายาวนะคะ แล้วขอบใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ กัดจุดแดงแล้วก็จะออกหน้าชมพูนะคะ สีปลาดหนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ค่ะพิเศษมากนารีบุรพานะคะ ลูกค้าได้ไปทั้งหมดสองต้น นารีต้นใหญ่ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ แล้วก็อุ้ย ตรงนี้อีกหนึ่งหนึ่งใบนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นหงดารุณค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นบอนเก่าเนาะกวนอู ตัวนี้กวนอู ได้ไปทั้งหมดสามสายพันธุ์ค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตอาตัดจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายให้ท่านผู้ชมก่อนเนาะไปเป็นไม้ป้ายก่อนนะคะ ไม้ป้ายสีเขียวๆตัวนี้ ตัวนี้นะคะมีสองกระถางแต่ความพิเศษของเขาแตกต่างกันค่ะ คือกระถางนี้นะคะ คือป้ายความป้ายนี่คือไม่ไม่ต้องแบบอ่าไม่น้อยหน้ากันเลยค่ะ เพราะว่าเขาป้ายสวยทั้งคู่นะคะ ไซส์ก็ไซส์เดียวกัน แต่จะต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้ปลูกสองต้นคู่ค่ะ ตัวนี้ก็ปลูกสองต้นคู่เหมือนกัน แต่สองต้นคู่ของเขานั้นมีหน่อแล้วนะคะ สรุปกระถางนี้ลูกค้าได้ไปสองต้น กระถางนี้ได้ไปสี่ต้นนะคะ ก็ราคาจะต่างกันนะ ตัวนี้ นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ รัศมีเงินป้ายเขียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ เมื่อกี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้ค่ะมณีล้อมเพชรตัวนี้จะเป็นหน้าปกตินะลูกค้า หน้าปกติ original นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ตัวนี้ค่ะปู่ชิน ปู่ชินหนึ่งร้อยบาท กระถางห้าหน้าเข้มๆแบบนี้เลย ปู่ชินนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นบอนที่ฝ้ายชอบมาก นางยักษ์เบญจกายตัวเนี้ยผ่าไปแบบใหญ่หัวใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่ารอบตอนนั้นอ่ะไฟผ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะเน่าไปเยอะนะคะ ตัวเนี้ย ลูกค้านางยักษ์เบญจกายนะคะ เขาจะเป็นบอนที่อ่าถ้าคือใครชอบก็คือน่าจะชอบเลย แต่ถ้าไม่ใช่สไตล์ก็คืออาจจะยังไม่ชอบนะคะ แต่สำหรับฝ้ายฝ้ายชอบ เพราะว่าเขาจะเป็นพื้นเขียวแล้วกัดสีขาวๆแล้วจะออกแบบ เปรอะๆสีแดงแล้วมีความป้ายแดงแบบนี้ค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทมีกระถางเดียวนะคะ นางยักษ์เบญจกายเนาะ ตัวนี้ค่ะนินอายารา นินอายาราตัวนี้ฟอร์มน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นินอายารานะคะ ตัวนี้นะคะใครชอบไม้ฟอร์มกอนะคะ แนะนำนพเก้าตัวนี้เลยนะคะ หน้าก็จะเป็นด่างเหลืองนะ ลูกค้าหน้าก็จะเป็นด่างเหลืองนะคะ ตัวนี้ น้องก็คือลูกค้าในกระถางเนี้ย ลูกค้าได้ไปห้าต้น ห้าต้นแบบ แน่นๆเลยค่ะ คือเขาจะมีต้นแม่อยู่เนาะ แล้วเขาก็จะออกหน่อมาค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วออกมาเป็นกอได้ห้าหน่อ เอ๊ะ ได้ห้าต้นค่ะลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ นพเก้าตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีแค่กระถางเดียวนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อมาค่ะวันเสาร์บอนใบหนานะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ บอนใบกลมม็อกใบเลื่อมนะคะ ก้านแข็งใบหนา ตัวนี้วันเสาร์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันเสาร์นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมน้องมีสองสายพันธุ์ในหนึ่งกระถาง ตัวนี้นะคะน้องคือกูเปลันนะคะ กับบางพีอ่ะอันนี้คือกูเปลันนะคะ อันนี้คือบางพี แล้วบางพีก็ไม่ได้ บางพีก็สองต้นคู่นะคะ มีหน่อแล้ว ฟูๆเลยค่ะกระถางนี้บางพีสองต้นนะคะ แล้วก็กูเปลันนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกค้าค่ะ บางพีกับกูเปลันนะคะ แต่เป็นบางพีที่มีหน่อแล้วนะคะ แน่นๆเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้คุ้มเก้าลูกค้า คุ้มเก้าฟอร์มใหญ่มากๆนะคะโห ลูกค้าลูกเต็มแม่เลย มีลูกห้าต้นค่ะ ต้นแม่หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ลูกห้าต้นนะคะ คุ้มเก้านะคะ ตัวนี้นะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะสองร้อยบาทนะคะ ลูกค้าสองร้อยบาท นี่ค่ะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ วันนี้เอาแม่เขามาด้วย นี่ค่ะ ตัวนี้น้องคือไกลทองนะคะ คือไม่ใช่ไกลทองประเสริฐนะคะ ไกลทองอย่างเดียวเนาะ ตัวนี้ค่ะน้องมีหน่อลูกค้า น้องไม้น้องมีอายุแล้วนะคะ จนมีหน่อแล้ว แล้วกำลังเริ่มกัดสีแบบนี้นะคะ คือเขาจะเขาจะกัดเป็นจุดๆแบบนี้ลูกค้า แล้วเขาก็จะค่อยเต็มใบ แต่อันนี้คือตอนแก่ๆนะคะ แก่จัดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ แม่เขาเหลือใบเดียวเนี่ย แก่จัดแบบนี้ค่ะ เนาะ กระดูกเนี่ยชัดมากเลย ตัวนี้นะคะ ลูกค้าไกลทองนะ มีแค่กระถางเดียวนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะลูกค้า สวยๆเลย ตัวนี้ก็เป็นบอนเก่าที่ฝ้ายชอบมากลูกค้า นางกิรินีเทวีค่ะ วันนี้มีมาแบ่งสองกระถาง แต่เป็นสองกระถางที่อ่ะ อีกต้นหนึ่งกระถางสี่ อีกต้นหนึ่งกระถางห้า เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าความหน่อนี่ไม่น้อยหน้านะคะ น้องกระถางสี่ออกหน่อมาสามหน่อค่ะ สรุปได้ไปสี่ต้นในกระถางนะคะ ตัวนี้นะคะ นางกิรินีเทวีหนึ่งร้อยบาทค่ะ เนาะ มีสามหน่อหน้าสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้มีสองหน่อ แต่อยู่ในกระถางห้าค่ะ ลูกค้าตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนางกิรินีเทวีนะคะ อ่ะ แล้วก็มาที่ริมขอบฟ้าตัวนี้เป็นบอนด่างลูกค้าตัวนี้ฟ้าว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเนาะตัวเนี้ย คือลูกค้าบอนเขาจะใบลักษณะพลิ้วๆโค้งๆแบบนี้แล้วด่างขาวนะคะ ด่างขาวลูกค้า มีกระถางสี่และกระถางห้าค่ะ กระถางสี่ต้นแรกนะคะ เนี่ยจริงๆถ้าอัพกระถางไซส์เดียวกันเลยค่ะ ตัวนี้เหมือนจะติดอันนี้ไปด้วยค่ะ ภูมิเทพบุตรไปด้วยนะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ริมขอบฟ้านะคะ กับภูมิเทพบุตรอยู่ในกระถางสี่ ตัวนี้นะคะ ริมขอบฟ้านะคะ อันนี้ติดไปด้วยไฟไม่แน่ใจว่าอะไรนะคะ อยู่ในกระถางห้า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยเนาะหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต่อไปค่ะ ตับเรือพระที่นั่งนะคะ เรือวาสุกีมีสองกระถาง ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หน้าชมพูแบบนี้เลย กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ กระถางนี้ไม่ใช่กระถางห้าละค่ะ ใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็นอ่าปีกหงส์ค่ะ ลูกค้ามีหน่อทั้งคู่ค่ะ ต้นนี้ เนี่ยลูกค้าหน่อเขาออกมาห่างนะคะ แต่ว่าแม่เขาเหลือสองใบอะไฟก็จะขายราคาพิเศษให้เนาะ น่าจะมีหัวแล้วลูกค้า ปีกหงส์ต้นนี้นะ ไฟให้ไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะ ความหน่อเขาเอ่ย ความแม่เอ่ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะฟูกว่าเนาะ ต้นนี้จะฟูกว่า ก็มีหน่อแล้วนะคะ แต่จะล้นกระถางมากกว่า เมื่อกี้ไฟให้ราคาพิเศษไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเนาะ ตัวนี้ลูกค้าไฟให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ มีหน่อแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ มนกฤติยา มีแค่กระถางเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ที่แบบมีเสน่ห์มากลูกค้าตัวนี้เอง มนกฤติยาค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่เทียบกับมือ มนกฤติยาตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ลูกค้ามีกระถางเดียวนะคะ มนกฤติยานะ ลูกค้าจดชื่อพร้อมราคาโทรมาแจ้งชื่อกับฝ้ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายรวมยอดให้นะ ถ้าใครสนใจเนาะ หรือลูกค้าเก่าจะทักไลน์มาก็ได้ค่ะ ตัวนี้สุขใจค่ะ เป็นเหมือนแบบพื้นเหมือนชายชน แต่เขาจะป้ายเขียวแบบเขียวเงินเงินนะคะ ลูกค้าแปลกไปอีกแบบอะ สุขใจนะคะ ต้นนี้มีสอง สองไซส์เนาะ คือมีหน่อกับไม่มีหน่อ อันที่ไม่มีหน่อค่ะ ลูกค้าเอาไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ อันนี้ไม่มีหน่อ ถ้ามีหน่อลูกค้าเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สุขใจนะคะ ชื่อแบบว่า มีความสุขสุดๆเลยนะคะ สุขใจ ตัวนี้ยอดมงกุฎค่ะ ลูกค้าจะได้ไปสองต้นคู่แบบนี้ โอ้ น้องกำลังออกหน่อลูกค้า ไม้ตัวนี้นานแล้วค่ะ ตั้งแต่หน้าหนาวแหละ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าขา ผ่านหนาวผ่านร้อนมาฝนนะคะ ยอดมงกุฎ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ได้ไปสองต้นคู่แบบนี้เลย หน่อกำลังแทงด้วยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ต่อไปซับพนมค่ะ น้องมีหน่อนะคะ ตัวนี้น้องเป็นบอนก้านแข็งแล้วก็ใบหนานะคะ เป็นซับพนมป้ายนะคะ ลูกค้าสวยนะคะ ตัวนี้นี่เหลือต้นสุดท้ายแล้ว มีหน่อด้วยตัวนี้สองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาทนะคะสำหรับซับพนมนะ ตัวนี้ไกรทองประเสริฐค่ะ ลูกค้ามีสองหน่อนะ น้องมีสองหน่อค่ะ นี่ค่ะ ป้ายแล้วนะคะ ตัวนี้ไกรทองประเสริฐนะ ลูกค้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นอยู่ในกระถางสี่นะลูกค้า แต่ว่าต้นใหญ่มากนะคะ ถ้าอัพกระถางห้าค่ะ ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย สูงมาก ตัวนี้หนุมานเชิญธงนะคะ ไปคู่กับชายชนลูกค้า หนุมานเชิญธงไปคู่กับชายชน ตัวนี้ลูกค้าเอาไปเก้าสิบบาทนะคะ เก้าสิบบาทเนาะ แล้วก็มาตัวนี้ค่ะ ลูกค้ารามาศูนย์ ตัวนี้มีมีสำรองอยู่ค่ะ รามาศูนย์กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลย กำลังกัดสีลูกค้า ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ รามาศูนย์หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวจะกัดสีนะคะ สวยมาก ต่อไปค่ะ ยักษ์ปักหลั่นกับหนุมานสืบมันคาลูกค้า อ่ะ ไฟเอามาเทียบให้เลย แต่ว่ายักษ์ปักหลั่นต้นนี้ยังไม่ใช่ต้นที่กัดสีชัดนะลูกค้าเนาะ แจ้งก่อน คือถ้ายักษ์ปักหลั่นเขาจะกัดสีแบบอายแชโดว์แบบนี้ค่ะ ลูกค้าเงินเงิน เงินเงินน้ำตาลเนาะ แต่ถ้าเป็นสืบมันคาจะเป็นเนี่ยค่ะ ชมพูแบบนี้ แต่ถ้าต้นที่เขายักษ์ปักหลั่นที่ป้ายเยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวแก่ต้นจะชัดกว่านี้ค่ะ ลูกค้าเนาะสำหรับตัวนี้ค่ะ เนี่ยลูกค้าบางท่านบอกว่าแยกอ่ากำลังแบบมองหาวิธีการแยกนะคะนี่ประมาณนี้เลยค่ะ หนุมานสืบมันคาต้นนี้อยู่ในกระถางสี่ลูกค้าแต่แข็งแรงนะคะ น้องเขาส่งใบอวบๆเลยนะคะ เอามาแบ่งปันให้ ตัวนี้นะคะ ถ้าไปเปลี่ยนกระถางบำรุงหน่อยนะลูกค้า เป็นไม้ฟอร์มโตได้เลย เพราะมีอายุแล้ว ตัวนี้เก้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้เก้าสิบ แต่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปสองต้นคู่ค่ะ นี่ค่ะ สองต้นคู่แบบนี้เลย ลูกค้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ แล้วก็ยักษ์ปักหลั่นค่ะ ยักษ์ปักหลั่นตัวนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าเหลือสามต้นค่ะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวปิดท้ายให้ที่ไม้ไซส์แม่พันธุ์เลยเนาะ อ่ะต้นนี้นะคะน้องคือ นั่นลูกค้าตัวนี้ลืมชื่ออีกแล้ว คือก่อนอัดคลิปอะค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่จำชื่อได้ต้นแรกเลย แต่ว่าพอมาตอนนี้ไฟ เออดันลืม เดี๋ยวเดี๋ยวไฟขอนึกก่อนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมพอดีคุณแม่ไฟออกมาพอดีเลยค่ะ ก็เลยนึกชื่อออกชื่อว่าโชคล่ำซำนะคะ ตัวนี้กระถางใหญ่ๆเลยนะลูกค้า น้องจะด่างเหลืองแบบนี้นะคะ ต้นนี้จะด่างชมพู ต้นนี้จะด่างขาวลูกค้า เอาไปเลี้ยงทำฟอร์มนะคะ พื้นใบจะสีออกอ่าเขียวขี้ม้าปนน้ำตาลนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ โชคล่ำซำนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ปิดท้ายกันไปกับยักษ์ตีเมฆค่ะ ตัวนี้ไฟเก็บตั้งแม่ไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เหลือสองกระถางเนาะ เห็นว่าฟอร์มสวย เผื่อลูกค้าจะมัก เผื่อลูกค้าจะชอบนะคะ อุ้ยลูกค้า ผ่านมาเยอะมากดู ไฟเรียงไว้เป็นวงกลมเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะโห อันนี้นะคะคือยักษ์ตีเมฆนะคะ ลูกค้าอยู่ในกระถางแบบกระถางแปดแล้วมั้งลูกค้าเนี่ยแปดหรือสิบอ่ะ มีสองต้น ต้นนี้มีหน่อนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ใบเขาเริ่มสีแบบ เริ่มมีความต่างแล้วเห็นไหมคะ ยิ่งแก่ต้นน่ะ โทนจะต่างชัดนะลูกค้า ตัวนี้มีหน่อหนึ่งหน่อค่ะ ลูกค้า มีหน่อหนึ่งหน่อนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ ลูกค้า ไฟให้ร้อยแปดสิบนะคะร้อยแปดสิบ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้ร้อยแปดสิบเนาะ ตัวนี้ลูกค้ามีสองหน่อค่ะ ฟูๆเลย ตัวนี้นะคะมีสองหน่อ ตัวนี้เอาไปสองร้อย สองร้อยบาทนะคะร้อยแปดสิบกับสองร้อยลูกค้า นี่โอ้ยลูกค้า งามปลาล่ำปลาเหลือนะคะ สวยมากๆเลย เนี่ยค่ะใครชอบต้นไหนนะคะก็โทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะสำหรับคลิปวันนี้ลูกค้าเดี๋ยวปิดท้ายฝ้ายจะพาไปดูไม้นอกตู้ตอนนี้ฟูมากๆเลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้จะเป็นส่วนนอกตู้นะคะของที่คุณแม่ฝ้ายอ่ะเอาหัวไปรวมไว้ลูกค้าคืออย่างหน้าหนาวอะเนาะอ่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าต้นไหนยุบอะแม่ฝ้ายก็คือต้องใช้กระถางเนาะก็จะเอาไปรวมไว้ในกระถางใหญ่ๆแบบนี้ลูกค้าดู เนี่ย <laughs> แล้วแม่ฝ้ายก็จะเอากระถางสีเนาะไปเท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 นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะซื้อสมมุติอะลูกค้าปลายปีเนาะเริ่มหนาวแล้วไม้เริ่มยุบอะค่ะแม่ฝ้ายจับรวมตั้งแต่ปลายปีหนาวหนาวอะค่ะแล้วผ่านมาหน้าหนาวเนาะน้องก็ทนมาหัวใบก็ไม่มีนะคะยุบอยู่ ทนมายันอาผ่านหน้าร้อน ผ่านหนาวผ่านร้อนมาละจนมาฝนลูกค้าหน้านี้อันนี้ขออภัยในความเลอะนะคะพอดีว่าน้องหมา เนี่ย เนี่ยน้องหมาเล่นนะคะลูกค้าดู ขออภัยด้วยนะคะเนี่ยลูกค้าได้มาเป็น กอเนี้ยพันรวมอะค่ะแบบเนี้ยทุกต้นเลยแม่ฝ้ายเอารวมไว้ จับรวมไว้ค่ะลูกค้าเนี่ยกลายมาเป็นสวนนอกตู้ที่สวยในวันในวันนี้เลยค่ะโอ้โห จะให้ดูนะคะว่าในกระถางเนี้ยรวมอะไรไว้บ้างเห็นไหมคะต้นนี้ริมขอบฟ้าวันนี้ก็มีแบ่งไปแล้วด้วย นี่หนุมานออกศึกเอ้ยไม่ใช่ค่ะขออภัยหนุมานเชิญธงค่ะ หนุมานเชิญธง ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นสีปาด เชิญธง แล้วก็ตัวนี้นายทองหมิ่นค่ะ นายทองหมิ่นตัวนี้น่าจะเป็นอารัตนลุ่งโลจน์แต่ว่าไม่ด่าง นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มีหลายสายพันธุ์นะลูกค้า ออกศึกก็มี มีนี่ด้วย เศรษฐีเงินล้าน อันนี้ อันนี้ไฟลืมชื่อเนาะ ตัวนี้ก็จะมีลูกค้าอันนี้จะเป็นล่องขุนวิหาร เศรษฐีสุพรรณไกรทองประเสริฐ โอ้โห นี่ค่ะ นี่ก็คือล่องขุนวิหาร ปลาบู ทศกัณฐ์ อุ้ยแม่ไฟยอดเลยค่ะจับรวมกันนะคะโอ้โหอันนี้ใครคิดถึงไก่ตัวงามบ้างคะยังไม่ได้ผ่าเลยนี่ ตัวนี้ก็ริมขอบฟ้าลูกค่ะ <laughs> ออกหน่อตั้งแถวตรงเลยค่ะเป็นระเบียบมากลูกค้าอุ้ยริมขอบฟ้า อันนี้ก็คุณหญิงนะคะ ลูกค้าดูอุ้ยนั้นบางพีเป็นโกเลยค่ะนี่อันนี้มีดอกแหละแต่ไฟไม่ได้ผสมเลยอันนี้ ลูกค้าดูอุ้ยสวยมากอันนี้คือนพเก้าด่างค่ะ เนี่ยไม้นอกตู้ของเราเนาะปลาบู่เนี่ยใครที่ซื้อฝ้ายไปบ้างคะเนาะน้องเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะผ่าแล้ว นี่นี่ก็สวย บอนเก่า แบบส่วนใหญ่มีชื่อมีชื่อหมดนะคะ มีไม่กี่ตัวที่เป็นลูกไม้อะเพราะส่วนใหญ่อะฝ้ายจะไม่ค่อยเก็บ อันนี้คือในมั่นปืนยาวนะคะเนาะ ส่วนใหญ่จะมีชื่อหมดนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ไล่แทบไม่หมดเลย ลูกค้าเดี๋ยววันนี้จบคลิปกันไปกับบอนสวยบอนสีนอกตู้แล้วกันนะคะ บอนที่บ้านลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาบอกฝ้ายหน่อยนะคะ นี่วันนั้นน่ะฝ้ายไปเอาเกาะเกร็ดมาปลูกรวมลูกค้าเกาะเกร็ดนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ <laughs> มีฮอตบอนด่างนะคะ ลูกค้าเนาะเพราะฉะนั้นอดทนรอนะคะ ถ้าสมมุติลูกค้าโอ้น้องฝ้ายหน้าหนาวบอนยุบจับรวมกันไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วให้เขาผ่านหน้าหนาวหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาหน้าฝนลูกค้า ใจฟูมากๆเลยนะคะ ใจฟูเหมือนบอนที่ฟูอยู่ตอนนี้นะคะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างนะคะ ที่บ้านเป็นยังไงนะคะ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ วันนี้ฝ้ายจบคลิปไปเท่านี้ ใครดูคลิปจบคอมเมนต์เลขเก้าให้ฝ้ายหน่อยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ